ไม่ห่างแล้วเนี่ยติดกันแล้วเนี่ย
ขวายาห่างเลยครับ
มาถึงเทศตากล้องด้วยตากล้องตำรวจด้วย ค่ะตอนนี้นะคะชาวบ้านบนเกาะขามใหญ่นะคะพอดีเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมโดนนายทุนนะคะ
เสาเยอะจริง
90 ไร่ทำไมช่วยด้วยชาวเกาะสีชังต้องการน้ำประปาขยะเต็มเกาะเตาเผาใช้ไม่ได้ วอนหน่วยงานตรวจสอบทีขยะมีพิษเรือสินค้าเอามาบนเกาะทำไมที่ดินป่าไม้32 ไร่ใครเป็นคนขายเอาน้ำประปาคืนมาชาวเกาะเดือดร้อนมากๆอ๋อชาวเกาะเดือดร้อนมากๆตอนนี้เขามาร้องขอความเป็นธรรมขอให้ช่วย สื่อให้เป็นกระบอกเสียงให้หน่อยนะคะเพื่อนๆในคลิปนี้พอดีเรากำลังจะกลับออกจากเกาะสีชังนะคะ แล้วเขามาขอ ให้ ช่วยเขาหน่อยค่ะแต่ละเคสนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะยัง
เดี๋ยวก่อนทีนึงเขาไลฟ์เฟซเขาไลฟ์นี่อยู่เขาไลฟ์นี่
ยืนถือไว้ก่อน
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆก็ช่วยด้วยแล้วกันนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ช่วยกับชาวบ้านตาดำๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ